Lak lang cái gì quan phụ bạ thar phụ cho chuan phiến thì cái lang có mừng lắm nó thì man là cái
มันก็แรงนี่หล่อ
เพื่อนถึงงอนแล้ว ไล่ เรื่อง ไอ้ รวดเลยโอ้ ย นี่นะแล้ว อ่างหาเป็นก้อน นี่นะก้อน เยอะเยอะ มือยาตั้งเพื่อน ที่มือยาแรงเตะไว้ อึ้นนะตั้ง
สอกหอยพี่น้อง
เออ อยากรวดนี่เป็นงานเลย ป้านี่
หอยพี่น้องบุหูจะได้บอกพี่น้องนี่เห็นแล้วไหมล่ะพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ได้ละ
กายสู้จอดเลี้ยงอ่ะ
ป้าพี่น้องเห็นอยู่นี่ตัวน้อยๆพี่น้อง ห้อยเกาะบ้านเฮาเอิ้นห้อยเกาะพี่น้อง นี่ยังมีตัวน้อยๆอยู่ อ้าว ตัวใหญ่ยังบ่เห็นเลย อ๋อเป็นยังไงพี่น้องบ่เห็นหอยพี่น้อง มีบ่ บาดนี่ มาลุ้นนำกันพี่น้องว่า จะได้บ่ บ่ เป็นยานพี่น้อง ได้ยินชาวบ้าน เขาว่ามีงูพี่น้อง แถวนี้มีงูใหญ่ เขาว่ามีงูสิงพี่น้อง ไทยบ้านเขาบอกกล้าขึ้นเลยแถวนี้ มีงูสิง2-3ตัวพี่น้อง นี่มีตัวน้อยๆพี่น้องเห็นบ่ห้อยเกาะ ได้สองสามตัว สิพอกินบ่บาดนี้ หาอยู่ไสได้ ตื่นลายตัวนี้ จนไผ่พี่น้อง ภูอยู่ดอยพี่น้อง ลำบากเลยพี่น้องก่อนอื่น คันไปหาหอยแบบนี้พี่น้องต้อง ตั้งจิตตั้งใจไปหาพี่น้อง บ่แม่นหาได้ง่ายๆพี่น้องหายากสุด ก่อนจะได้หอย โคตรสูงพี่น้อง เสียวเว้ย โอ้ตัวน้อยๆพี่น้อง เห็นบ่ ตัวน้อยๆ
ลองดู นะ
ยันงูพี่น้อง ยันงูสิงพี่น้องมีงูสิงได
งูจงอาง
บ่มีคนกล้าไปแถวนี้พี่น้องมีงูสิง
ว่าจะไม่มี
ได้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย
โอ้โห
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง แถวนี้ค่อนข้างจะบ่มีห้อยพี่น้องห้อยเกาะ มืดพี่น้อง ยานงู ยานงูพี่น้องเอ้ย โคตรเสียวเลย เห็นแล้วพี่น้องตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ กับ ธรรมศาสตร์พี่น้อง ห้อยอยู่ธรรมศาสตร์พี่น้อง โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง นี่ เบ่ง โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้อง เปลือกมาหันนั่นเลย เอาเปลือกเลย โคตรลำบากเลยพี่น้อง ก้อนหินพี่น้อง โคตรลำบากเลยไปหาหอย หาหอยเกาะ เห็นเลยพี่น้อง โอ้สามตัวเลยพี่น้อง เห็นไหม สามตัว เป็นตายานพี่น้อง ยานมีงูพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นแล้ว ตัวนึงพี่น้อง ບາງໂຕຍັງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ຍັງນ້ອຍ ເອົາໂຕໃຫຍ່ ໂຕນ້ອຍບໍ່ເອົາ. ໂຄດລຳບາກເລີຍ. ມີຫີນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ການໄປຕ້ອງລະມັດລະວັງພີ່ນ້ອງ ອັນຕະລາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຫ້ອຍ ຫ້ອຍ. ອໍ ເປັນຕາຢ້ານພີ່ນ້ອງ ໂຄດສຽວເລີຍ. ຢ້ານຈະເຈີງູສິງ. ຊາວບ້ານ ເພາະວ່າມີງູສິງພີ່ນ້ອງ ເປັນຕາຢ້ານນີ້. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງ. ເຫັນແລ້ວ ຫ້ອຍພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍຍັງນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃຫຍ່ ຍັງໂຕນ້ອຍໆຢູ່. ຄຣູນ້ອງ ອີຊູລອງເບິ່ງນີ້ ອີຊູລອງຄິດນີ້ ອໍ ລະ ອໍ.
สรุปบ่มีแล้วพี่น้อง ได้แต่ซ้ำนี้พี่น้อง หอย ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง ครับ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  เอาคลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้พี่น้องครับ อย่าลืมกด ติดตามช่อง น้ำยอน ชาแนล แหน่ ขอบใจ